ท่อส่งหน้า8ครับ ท่อส่งไม่มีใช้หน้า8เพราะว่าท่อดูดตัวนี้เป็นหน้า6ครับ ติดเครื่อง RT 12แรงครึ่ง ท่อตะเลดครับ6นิ้ว ใช้ ยอยครับ เป็นตัวเปลี่ยนทิศทางครับ นี่เปลี่ยนทิศทางไม่เยอะครับนิดหน่อย องศาประมาณ25องศาครับเปลี่ยนทิศทางเครื่องนี้ครับ ก็เป็นท่อตะเลด6นิ้วยาว20ฟุตครับ สูบน้ำออกเต็มดีครับแต่ว่าสายส่งไม่มี ท่อ6ครับใช้ท่อหน้า8ครับ น้ำเต็มดีครับน้ำเต็ม ท่อดีเหมือนกันครับ นี้ส่งลง คลองคอนกรีตครับ ไปดูครับน้ำแรงขนาดไหนครับ ท่อดูดหน้า6ท่อส่งตัวนี้ไม่มีท่อผ้าหน้า6ครับใช้ท่อผ้าหน้า8ครับ ส่งลงคลอง คอนกรีตเสริมเหล็กครับ ใช้ในงานศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมาครับ ดูครับน้ำแรงไม่แรงครับ นี่ แรงมากครับ เต็มคลองเลยครับเต็มคลองคอนกรีตเลยแหละ โอเคครับเดี๋ยวถ้ามีเครื่องตัวไหนใหม่ๆ ที่ใช้เราจะเอามาให้ดูครับ